สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่าน มาเด้อมื้อนี้แม่เพชรโชคมาเฮ็ดงานเด้อค่ะ มาเฮ็ดงานวันพุธ วันไหนค่ะวันพุธ มื้อนี้ได้กิน ปอเปี๊ยะอีกแล้วปอเปี๊ยะกับเผือกทอดล้างเอาเด้อมือพี่น้อง เผือกทอด ปอเปี๊ยะ โอ้ยหน้าสดขนาด มาเฮ็ดงาน มาพี่น้องมา เจ้านี่แซ่บแซ่บเลยพี่น้อง แผล ไม่เฮ็ดงานก็ได้แผลพี่น้อง เจ้านี่ดัง แซ่บพร้อม เผือกทอด เฮ็ดงานอีหลีพี่น้องบ่มีเวลาทาแป้ง มาทำลายกระดาษเอกสาร กินง่ายๆพี่น้องมาทำงาน ซื้อเป็นชุด ชุดละ40 บาทมานี่ กินผู้เดียวเนาะ ง่าย